สวัสดีจ้า มื้อนี้มากิน พากินไปล่า ข้าวผัดสเปนจ้า ข้าวผัดสเปน มีน่องไก่ อันนี้น่องไก่ซื้อมาต่างหาก แล้วก็มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหอยแมงภู่ แล้วก็มีคล้ายๆ กุนเชียงบ้านเฮาเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นเผ็ดๆ เป็นเผ็ดๆ ขาดบ่ได้คือน้ำองุ่นเน่า น้ำองุ่นเน่า แนมเห็นบ่ล่ะ แดดมันส่อง มาเด้อเพื่อนโกมพี่ใหม่ กินข้าวผัดสเปน ข้าวผัดสเปน แซ่บเด้อจ้ะ แซ่บ นี่ซื้อมากินบ่อย ซื้อมาแต่ตลาด มีน้ำองุ่นสีชมพูกับสีแดง จะกินสีใดเลือกเอา เห็นบ่ตัง นี่จ้า นี่ก็จะเป็นน้ำองุ่นสีชมพูจ้า น้ำองุ่นสีชมพู มันจะมีรสชาติออกหวานๆ นิดๆ จ้ะ แล้วมันมีแอลกอฮอล์บ่เยอะ นี่ชอบกินเนาะ ผู้ชายก็กินได้คือกันจ้ะ ผู้หญิงก็กินได้คือกัน แล้วแต่คนชอบ รสชาติจะออกหวานๆ